สวัสดีค่ะ มาพบกับแตมเหมือนเดิมกับเมนูง่ายๆที่สามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะคะ วันนี้เลยค่ะแตมจะนำเสนอเมนูนี้เลยค่ะมะเขือยาวชุบไข่ทอดกรอบๆเลยค่ะ ที่จริงอะเมนูนี้นะมาจากสาเหตุว่ามีพี่คนนึงก็ทักมาว่าทำไมทอดมะเขือยาวทำไมต้องปอกเปลือก ไม่ปอกเปลือกมันจะร่อยว่าไหมนี่เลยค่ะ วันนี้แตมจะทำมะเขือยาวแบบทั้งปอกเปลือกแล้วก็ไม่ปอกเปลือกให้พี่เขาดูเลยนะคะวันนี้แตมก็ได้เป็นมะเขือม่วงมาเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นมะเขือยาวสีเขียวอะแตมว่าไม่ปอกเปลือกมันก็ดูน่าสวยนะ แต่พอดีได้มะเขือม่วงมาก็เลยทำมะเขือม่วงให้ดูเหมือนเดิมเลยค่ะมะเขือม่วงที่ได้มาก็เป็นมะเขือม่วงแบบบานๆเลยค่ะน่ากินมากเลยอะทีนี้เวลาเลือกมะเขือม่วงนะ เราก็จะพยายามเลือกมะเขือม่วงที่ลูกมันตรงๆสักน้อยนึงค่ะแต่ที่เวลาเรามากรีดเป็นชิ้นๆแบบเนี้ยมันจะได้สะดวกและก็ง่ายขึ้นนะนี่เลยค่ะ ถ้าลูกใหญ่ก็อาจจะกรีดให้มันเยอะน้อยอาจจะเป็น4ชิ้น5ชิ้น6ชิ้นอันนี้แล้วแต่เราเลยค่ะ ลูกเล็กๆก็อาจจะกรีดสัก4ชิ้นก็พอค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแตมก็จะทำแบบปอกเปลือกกับไม่ปอกเปลือกให้ดูเลยค่ะ แต่ว่าแบบไม่ปอกเปลือกเนี่ยแตมจะขอทำแค่2ลูกก็พอนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแตมก็จะชอบกินแบบปอกเปลือกมากกว่าค่ะแตมมองว่ามันมีความกรอบความน่ากินมากกว่านะ แต่ก็อยากทำให้ดูเห็นความแตกต่างนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราเตรียมในส่วนของมะเขือเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะไปเตรียมในส่วนของไข่ต่อค่ะ เพราะว่านี่เราจะชุบไข่ทอดนะซึ่งไข่เนี่ยวันนี้แตมใช้ไข่2ฟองก็พอค่ะ ไข่เนี่ยแตมจะปรุงรสด้วยรสดีสักน้อยนึงค่ะเผื่อไว้ไข่มันมีรสชาติสักนิดนึงนะคะ จากนั้นเนี่ยตอกไข่ลงไปแล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของมะเขือเนี่ยแตมก็จะโรยแป้งทอดกรอบไปสักน้อยนึงค่ะ แต่ถ้าบังเอิญว่าในครัวเราไม่มีแป้งทอดกรอบเนี่ยไม่ต้องโรยก็ได้ค่ะสามารถเอามะเขือเนี่ยไปชุบไข่ได้เลยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เอาตามความสะดวกของเราเลยค่ะ การทำอาหารมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มันสามารถดัดแปลงไปได้ตามความสะดวกของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเกล็ดขนมปังค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วเราก็มาลงมือทอดกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะเอามะเขือของเราที่เรากรีดเสร็จเรียบร้อยคลุกแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาชุบไข่ค่ะ ชุบให้ทั่วเลยนะ ชุบให้มีความฉ่ำของไข่เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปต่อด้วยการชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ชุบให้ทั่วเลยเหมือนกันนะคะ พอชุบเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะไปลงมือทอดกันเลยค่ะ ไฟที่ใช้ในการทอดเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดใช้ไฟแรงมากค่ะ เปิดในระดับอ่อนไปถึงกลางก็พอค่ะ เพราะว่าเกล็ดขนมปังเนี่ยมันจะสุกเร็วมากเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวานะจนว่าดูว่าเกล็ดขนมปังเหลืองจนว่าเราพอใจนะจนว่ามันจะมีความกรอบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักมันขึ้นมาเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ง่ายๆทอดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ มันอาจจะจุกจิกในขั้นตอนการเตรียมของสักน้อยนึง แต่ว่ารับรองว่าเมนูนี้นะทำออกมาอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบทอดแบบปอกเปลือกนะคะ ทีนี้แตมจะพามาทอดแบบไม่ปอกเปลือกให้ดูด้วยค่ะ แบบไม่ปอกเปลือกนี่ก็วิธีการก็คือเหมือนเดิม เอาไปชุบไข่มาชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็เอามาทอดเหมือนเดิมเลยค่ะ เนี่ยสังเกตว่าเวลาเราทอดแบบไม่ปอกเปลือกเนี่ยด้วยเปลือกของมะเขือเนี่ยมันจะมีความมันความเงานะสังเกตว่าในส่วนของเปลือกเนี่ยมันไม่ค่อยจับไข่เท่าใดค่ะพอมันไม่จับไข่ปุ๊บเนี่ยเกล็ดขนมปังก็ไม่ค่อยติดในส่วนของเปลือกสักเท่าใดค่ะเวลาทอดออกมาซี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่แต่จำใจดูความแตกต่างระหว่างแบบปอกเปลือกกับไม่ปอกเปลือกค่ะฝั่งซ้ายนี่คือปอกเปลือกฝั่งขวานี่คือไม่ปอกเปลือกเนาะรสชาติมันอาจจะไม่แตกต่างค่ะมันจะแตกต่างในส่วนของความกรอบค่ะลองทำทานดูนะคะ